ตรงนี้จะเป็นพระธาตุน้อยนะครับ ศรีบุญเรือง จะอยู่เลยธาตุพนมทางจะไปจังหวัดนครพนมนะครับ อยู่ตรงโค้งแยกที่จะไป พระธาตุ เรนูนะครับ ข้างๆก็จะมีนาคเงินนาคทองครับ เดี๋ยวจะพาชมด้านในนะครับ นี่ครับเป็นโบสถ์ที่ หุ้มด้วยสแตนเลสนะครับ ทำด้วยสแตนเลสทั้งหลังเลยนะครับ เข้ามาข้างในเย็นเลยครับ ลมพัดเย็นสบายเลย เป็นโบสถ์ที่ทำด้วยสแตนเลสนะครับทั้งหลังเลยนะครับ หุ้มด้วยสแตนเลสมีแต่พื้นครับที่เป็น หินอ่อนครับ ด้านใน นี่ครับด้านนอกนะครับ เป็นสแตนเลสหุ้มด้วยสแตนเลสนั้นเลยครับ หลังคาก็จะเป็นหลังคา เหล็กหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หลังคาก็น่าจะเป็นสแตนเลสครับสแตนเลสขึ้นรูปเลยครับเป็นสแตนเลสนะครับ ไม่ใช่เหล็กครับเป็นสแตนเลสหมดเลยนะครับสแตนเลสขึ้นรูปครับ หลังคาก็เป็นสแตนเลสครับ น่าจะลงทุนเยอะเหมือนกัน นะครับ หลังคาก็เป็นสแตนเลสนะครับ